สวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับหรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ใช้เครื่องซักผ้าไฮเออร์นะครับไฮเออร์2ถังนะครับแบบ2ถังประเภทนี้นะครับ10 กิโล กรณีที่มันปั่นหมาดผ้าไม่แห้งนะครับ เนื่องจากมีผ้าตกลงไปในถังปั่นหมาดนะครับมันจะไปพันแกนถังปั่นหมาดนะครับมันเลยทำให้มอเตอร์ไม่มีแรงหมุนและบางทีอาจจะทำให้น้ำรั่วลงถูกมอเตอร์ก็ได้นะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้ ลูกค้า เอามาส่งปั่นหมาดไม่ได้ ผมเช็คดูแล้วมีผ้าอยู่ข้างในนะครับก็เลยจะพาพี่น้องมือใหม่หรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ใช้เครื่องซักผ้าไฮเออร์รุ่นนี้นะครับ กรณีที่ผ้าตกลงไปแบบนี้นะครับเราจะถอดดูยังไงนะครับเราจะออกมาได้ยังไงนะครับเพราะว่ามันเอาออกปกติไม่ได้เราต้องจำเป็นที่จะต้องถอดนะครับเอาละครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องถอดยังไงนะครับ นี่แหละครับเอาแบบบ้านๆของผมเลยนะครับ วิธีถ่ายทำก็บ้านๆเลยนี่แหละครับ <coughs> ผ้ามันจะหลุดลงไปข้างในนี่นะครับเห็นไหมครับ เรามองเห็นอยู่นะครับมองเห็นแต่ออกไม่ได้เนื่องจากมือเรายัดลงไปก็ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับเราจะเป็นที่จะต้องถอดฝาพวกนี้ออกนะครับเพราะว่า มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับยี่ห้ออื่นเขาจะมีตรงนี้งัดฝาตรงนี้ออกก็ได้แล้วนะครับแต่ไอตัวนี้ครับมันจะไปทั้งหมดเลยนะครับนะครับ ฐาน ฝาด้านบนนี่นะครับนะครับเราจะต้องถอดออกให้หมดนะครับทีนี้ก่อนอื่นเราจะต้องถอดนะครับมันจะมีตรงนี้ที่ปิดน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับตรงฝาตรงนี้ครับนะครับ เรางัดออกมานะครับนะครับงัดฝาตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ฝาปิดน็อตนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับนะครับ ขันออกมาเลยนะครับ ขันออกมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ โยนไว้ในนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะมันไม่ไปไหนนะครับ จากนั้นมานะครับ เราจะเป็นที่จะต้องถอดนะครับน็อตข้างล่างข้างตรงข้างพวกนี้นะครับนะครับ สองฝั่งนี้นะครับมันจะมีอย่างละ2ตัวนะครับตรงนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งครับเราถอดน็อตพวกนี้ออกเลยนะครับนะครับถอดน็อตออกนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับหลังจากที่เราถอดฝั่งนี้ออกฝั่งโน้นออกข้างละ2ตัวนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่โดนยึดแล้วนะครับนี่ครับจากนั้นมาเราจะไปถอดน็อตด้านหลังอีกนะครับด้านหลังก็มีนะครับไปดูกันเลยนะครับ จากนั้นมาเราก็จะมาถอดน็อต <laughs> ด้านหลังนะครับมันจะเหลือน็อตนี่อีก3ตัวด้านหลังนะครับถอดน็อตออกแล้วเพื่อที่จะยกฝาตัวนี้ขึ้นนะครับนะครับฝาของมันขึ้นนะครับจากนั้นมาเราก็จะมาปลดเบรกก่อนนะครับนะครับมันจะมีสายเบรกแล้วก็สายไฟนะครับแล้วก็มีน็อตยึดแกนมอเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเอาออกนะครับเดี๋ยวไปเอาออกกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาปลดสายน้ำเนี่ยครับเพราะมันจะดึงกันนะครับสายน้ำสายเปิดน้ำปล่อยน้ำทิ้งนะครับปลดออกนะครับ จากนั้นมาก็มาปลดเบรกตัวนี้ออกนะครับทีนี้เราก็มาขี้สายไฟนี้ออกให้มันหย่อนยานนะครับ จากนั้นมาเราก็จะไปคลายน็อตเห็นครับ เห็นหรือเปล่าครับน็อตยึดแกนมอเตอร์ตัวนั้นนะครับตัวนั้นนะครับนะตัวนั้นแหละครับถอดน็อตออกมาปุ๊บนะครับเพื่อที่จะดึงถังออกไปนะครับเพราะเราจะไปดูด้านในถังให้มันแน่นอนว่ามันมีอะไรติดขัดหรือเปล่าเราจะได้ออกได้สะดวกนะครับ มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาออกกันเลยนะครับ ถอดตรงนี้ออกก็ได้นะครับเนี่ยครับ ถอดสายห้อยไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาปลดสายเบรกตัวนี้นะครับเปิดฝาขึ้นก่อนนะครับ กดลงไปนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้กดลงไปนะครับดึงออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกเท่านั้นเองครับแล้วก็งัดออกมาได้นะครับนะครับงัดออกมาเพื่อที่จะปลด เบรกนะครับ จากนั้นมันก็ถอดตรงนี้เลยครับเนี่ย <laughs> แกะที่รัดสายไฟออกนะครับเนี่ยครับเพื่อที่จะให้มันหย่อนยานได้สะดวกนะครับ จากนั้นมาเราก็ไปคลายน็อตด้านในนะครับน็อตที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับเนี่ยครับเราคลาย เนี่ยครับเราคลายออกจากแกนมอเตอร์ได้ ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเอาออกเก็บไว้ นะครับ <coughs> เมื่อเราได้ถอดออกมาแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยครับ ข้างล่างเราก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับข้างบนเนี่ยครับเราก็ถอดน็อตออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปยกขึ้นเลยนะครับยกฝาตัวนั้นนะครับ ขึ้นเลยนะครับเพื่อที่จะดูถังด้านในนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมายกถังตัวนี้ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับไฮเออร์รุ่นนี้เราต้องถอดแบบนี้เลยนะครับ เพราะไม่เหมือนของซัมซุงนะครับซัมซุงเขาจะมีที่เปิดฝาตรงนี้เท่านั้นเอง งัดฝาตัวนี้ก็จะเห็นตัวนี้เลยแต่ <coughs> ไฮเออร์ตัวนี้ครับต้องถอดฝาออกมาแบบนี้เลยนะครับเอาละครับเราไปดูด้านในถังเลยนะครับนะครับมันจะมีผ้าอยู่ข้างในนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตข้างล่างเราก็ดึงตัวนี้ออกมาได้เลยเห็นไหมครับนะครับ เนี่ยครับผ้าจะพันแกนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋อกระโปรง <laughs> กระโปรงนักเรียน <laughs> เห็นไหมครับผืนเบอร์เริ่มเทิมนะครับนี่ครับ เนี่ยครับมันจะมาพันแกนตัวนี้ครับมันหมุนไม่ได้นะครับแล้วทีนี้มันก็จะ บางจังหวะมันจะไปปิดรูน้ำตรงนี้น้ำเลยไหลระบายลงไม่ทันทำให้ ถังปั่นแห้งตัวนี้นะครับ ไม่มีแรงที่จะหมุนเพราะมอเตอร์เอาไม่ไหวเนื่องจากว่ามันมีน้ำขังเต็มนี่เลยครับครึ่งถังหรือว่านิดๆหน่อยๆแต่มันมีผ้าพันแกนมันไว้มันเลย ไม่มีแรงหมุนนะครับเลยปั่นหมาดไม่ได้นะครับเนี่ยครับทีนี้เราก็จะ ทำความสะอาดด้านในนี้ตามสะดวกสบายของเราเลยเพราะเราจะต้องถอดแบบนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ <coughs> หน้าตาของเครื่องซักผ้ายี่ห้อไฮเออร์นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับก็ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้องถอดนะครับเนี่ยครับ สำหรับพ่อบ้านในบ้านนะครับที่เจออาการแบบนี้นะครับลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าเราจะมางัดตรงนี้นะครับมันงัดไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันผ่านช่องเล็กเกินไปนะครับมือเราล้วงไปไม่ได้ เราจะต้องถอดแบบนี้เลยนะครับพอถอดแบบนี้เราก็มันก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่เราจะจำได้ว่าเอ้ยตรงนี้เป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่ได้ถอดเยอะแยะมากมายถอดแต่ฝาด้านบนตัวนี้ออกเท่านั้นเองเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับมันจะถอดฝาด้านบนแบบนี้ออกเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ เพราะว่า <coughs> มันจะมีน็อตยึดอย่างผมว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ครับเราล้วงไปไม่ได้เนื่องจากมันเล็กนะครับมันจะพอดีกับขอบถังพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอดพวกนี้ออกนะครับออกเพื่อความสะดวกเลยนะครับนะครับเนี่ยครับ อ้าวเนี่ยครับแบบนี้สะดวกแน่นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะถอดถังออกมาแล้วเราจะทำความสะอาดหรือดูอะไรติดขัดข้างในหรือว่ามันสกปรกเราก็ทำได้เลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องพ่อบ้านแม่บ้านนะครับหรือว่าพี่น้องมือใหม่ที่ กำลังเรียนรู้นะครับว่าอาการแบบนี้ปั่นหมาดไม่ได้เราต้องเช็คดูให้ดีละเอียดนะครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ